วิธีการขอวีซ่าเชงเก้นประเทศสเปน part ที่ 2 วิธีการกรอกใบสมัครออนไลน์ และการนัดหมายวันยื่นขอวีซ่าวิดีโอนี้ออฟจะทำให้เพื่อนๆดูสำหรับเพื่อนๆที่ทำไม่เป็นนะ จะกรอกใบสมัครวีซ่าเนี่ยจะต้องเข้าไปที่ไหน จะต้องทำยังไง แล้วก็จะนัดวันยื่นขอวีซ่าด้วย งั้นไปชมกันเลยนะครับ วิธีการขอวีซ่าเชงเก้นสเปน part ที่ 2 วิธีการกรอกใบสมัคร และก็นัดหมายวีซ่าเชงเก้นสเปน ก่อนอื่นเพื่อนๆเข้าตามเว็บไซต์นี้นะ หรือว่าพิมพ์ใน Google ว่า BLS สเปนก็ได้ ก็จะเจอหน้าเว็บแบบนี้ คือออฟจะพูดส่วนของการนัดหมายก่อน แล้วก็ส่วนใบสมัครก็อยู่ทีหลังนะ แล้วก็คลิกที่เมนูการนัดหมายเพื่อการยื่นขอวีซ่า แล้วก็เลือก BLS ศูนย์รับคำร้องขอวีซ่า ซึ่งจะเจอ 3 เมนูก็คือ เมนูการนัดหมายเพื่อการยื่นคำร้องขอวีซ่า แล้วก็พิมพ์ตารางการนัดหมาย คือหมายถึงว่า มาพิมพ์ซ้ำอ่ะ ใครที่ทำหายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ยกเลิกการนัดหมาย ก็คือยกเลิกก่อน แล้วก็ค่อยนัดหมายใหม่อีกทีหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนวัน โอเค ก็คือเราเอาการนัดหมายก่อน พอเราคลิกไปแล้วปุ๊บก็คือจะเจอหน้าแบบนี้ อย่างแรกเลยก็คือบรรทัดแรกนะ appointment book for ก็คือเอาอันนี้เลย individual คือมันเลือกไว้อยู่แล้ว ก็คือส่วนบุคคล แต่เกิดใครเป็นไปเป็นกลุ่ม ไปเป็นครอบครัวก็ family ติ๊กไป ก็จะต่างกันอยู่นิดนึงเท่านั้นเองแล้วก็ select your center ก็คือเป็น Bangkok อยู่แล้ว เลือกไว้อยู่แล้วนะ แล้วก็ appointment category บรรทัดที่ 3 ก็เป็น normal เพราะว่าอันที่เหลือมันแบบเสียตังค์ทั้งนั้นเลย แบบพรีเมียมอ่ะ แล้วก็ใส่หมายเลขเบอร์มือถือของเรา แล้วก็ไอ้ตรงจุดเนี้ย คือเราจะต้องใส่อีเมลของเราเสร็จแล้วก็กดปุ่มสีเขียวเนี่ย request verification code ก็คือไปเอาไอ้รหัสยืนยันที่เขาจะส่งเข้าอีเมลของเราเนี่ย มากรอกตรงช่องข้างล่างอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นเดี๋ยวออฟจะใส่อีเมลไปก่อน แล้วก็ไปดูที่อีเมลนะ อีเมลก็จะมาเป็นหัวข้อแบบนี้เลย ก็จะมีคำว่า BLS Spain Visa แล้วก็ verification code ก็คือเนี่ย อันนี้คือตัวอย่างนะ ไม่ได้ให้เอาอันนี้ไปกรอกนะ นี่คือตัวอย่างซึ่งตัวเลขมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้ว แล้วก็เอาไอ้ตัวเลขเนี้ย verification code เนี่ยกลับไปกรอกเป็นตัวเลข 4 ตัว เนี่ยเราก็กรอกในช่องตรงนี้ แล้วก็กดปุ่ม continue ปุ่มสีดำตรงนี้คือหน้าถัดมาหลังจากที่เรากด continue แล้วเนี่ยออฟก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงขึ้นเป็นภาษาเวียดนามนะ ก็ช่างมันแล้วก็ไปข้างล่างเลย <laughs> ปุ่มสีเขียวเนี่ย I agree to provide my consent กดไปเลย ก็จะเข้ามาสู่หน้าของการกรอกข้อมูลนัดหมายอีกแล้ว อันนี้คือบรรทัดแรกนะ appointment date ที่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดงเนี่ย ก็จะให้เลือกวันที่ว่างใช่ไหมสีเขียวคือวันที่ว่างนัดได้ สมมุติเราก็เลือกไปเป็นวันที่วันนี้นะ 4 ปุ๊บหลังจากที่เราเลือกวันที่ตามตารางเมื่อกี้ได้แล้วเนี่ยที่เหลือก็คือเราก็เลือกเวลานัดหมาย ก็จะมีตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึงประมาณบ่าย 3 โมงครึ่ง แล้วก็ Visa Type บรรทัดถัดมาก็คือต้องเป็น Tourism and Family Visit ก็จะมีให้เลือกอยู่อันเดียวนะ ก็คือทั้งท่องเที่ยวและเยี่ยมเยียนก็คืออันนี้แหละ แล้วก็ให้กรอกชื่อนามสกุลตามพาสปอร์ตนะ เสร็จแล้วก็วันเกิดเนี่ยก็เอาตามพาสปอร์ต คือเราก็เลื่อนปีเกิดของเราไปเรื่อยๆปุ๊บ แล้วมันก็จะให้เลือกเดือนเลือกวัน แล้วก็เบอร์มือถือคือมันขึ้นมาให้เองอยู่แล้ว แล้วก็พวกนี้ก็ขึ้นมาให้เองอยู่แล้ว ก็จะมีตรงนี้นะ passport number ก็พวกนี้ข้อมูลตามพาสปอร์ตหมดเลย passport number แล้วก็มีวันที่ออกพาสปอร์ตเนี่ย passport issue date แล้วก็มีวันที่หมดอายุพาสปอร์ต passport expire date แล้วก็ passport issue place อันนี้ก็ตามพาสปอร์ตเหมือนกันก็คือกรอกตามนี้เลย Ministry of Foreign Affairs ส่วนตรงเนี้ยที่มันให้ติ๊กนะ choose other value added เนี่ยคือตามความเห็นส่วนตัวนะ ไม่ต้องติ๊กก็ได้ ถ้าจะมีนะก็คืออันแรกเนี่ยให้จัดส่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยววันนั้นอ่ะเขาก็ต้องถามเราอยู่ดีแหละ ไม่ต้องติ๊กอะไรเลยก็ได้ เสร็จแล้วก็ใส่รหัส captcha ตรงนี้ก็คือสามารถกดปุ่มวงกลมสีน้ำเงินเพื่อโหลดใหม่ได้ คือถ้าเรากรอกไปนานแล้วอ่ะใช้เวลากรอกนานอ่ะมันก็ต้องมาเปลี่ยนรูปภาพใหม่ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะขึ้น error ก็ได้ก็กรอกไปแล้วก็กดปุ่ม submit เสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ใบนัดหมายหน้าตาแบบนี้นะ ก็คือก็เช็คตรวจสอบข้อมูลก่อนตรงตารางเนี่ยว่ามันถูกต้องไหม ชื่อนามสกุลพาสปอร์ตวันนัดหมายอะไรพวกเนี้ยถูกต้องไหม แล้วก็เราจะได้ไอ้นี่นะ reference number ที่อยู่ใต้บาร์โค้ดเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเอาไปใช้พิมพ์ตารางนัดหมายใหม่ หรือว่า cancel นัดหมายได้ ก็คือมันก็จะอยู่ในส่วนนี้นะ ถ้าเกิดเราต้องการจะพิมพ์ใหม่ คือไอ้ใบเนี้ยใบนัดหมายเนี่ยก็เลือกพิมพ์ตารางนัดหมาย คือเลือกการนัดหมายก่อน เลือก BLS ศูนย์รับคำร้องวีซ่า แล้วก็เนี่ยพิมพ์ตารางนัดหมายใหม่ หรือว่ายกเลิกการนัดหมาย ก็จะหน้าตาแบบเนี้ย ก็คือเราก็กรอกไอ้หมายเลขตรงนี้ไปก็คือเขาให้กรอกหมายเลขพาสปอร์ตแล้วก็วันเกิดอะไรพวกเนี้ยก็ไม่ยาก ทีนี้ถัดมาก็คือส่วนของการกรอกใบสมัคร เราก็เลือกประเภทวีซ่าจริงๆบอกไปใน part ที่ 1 แล้วแหละ เลือกวีซ่าระยะสั้น การท่องเที่ยวและการเยี่ยมชมครอบครัว จะเจอหน้านี้ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดแบบฟอร์ม แล้วก็นี่เลย แบบฟอร์มใบสมัครวีซ่าภาษาอังกฤษ จิ้มไปปุ๊บก็จะเป็นใบสมัครให้ดาวน์โหลด ตัวใบสมัครของวีซ่าเชงเก้นสเปนหลังจากที่โหลดมาแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้นะ เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปทีละข้อ ข้อที่ 1 คือ surname วงเล็บ family name เนี่ยก็คือนามสกุลปัจจุบันของเรา แล้วก็ข้อที่ 2 surname at birth former family name ก็คือนามสกุลตอนเกิด คือถ้าเคยเปลี่ยนมาหลายครั้ง อันนี้คือนามสกุลอันแรกสุดของเราเลยตอนเกิด ข้อที่ 3 first name วงเล็บ given name ก็คือชื่อในปัจจุบันของเรา ก็คือเหมือนว่าเขาจะเอาแต่นามสกุลเก่าอย่างเดียว ชื่อเก่าเขาไม่ได้ให้ใส่ในนี้ เอาใส่ชื่อปัจจุบันในข้อที่ 3 แล้วก็ข้อที่ 4 date of birth เป็นวันเกิดก็คือวันเกิดขีดเดือนเกิดแล้วก็ขีดปีเกิดเป็นคศนะคริสตศักราช ข้อ 5 คือพวกนี้เอาตามพาสปอร์ตหมดเลยนะ เอาพาสปอร์ตมากางเสร็จแล้วก็ดูว่าไอ้ตรงไหนที่มันตรงกับพาสปอร์ตของเราอะ place of birth ก็ตามพาสปอร์ตเหมือนกันเกิดที่จังหวัดอะไรคือเอาตามพาสปอร์ตให้หมดเลย country of birth ก็แน่นอนเป็นไทยแลนด์อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ข้อที่ 7 current nationality ก็สัญชาติก็คือไทย nationality at birth if different ส่วนใหญ่คงไม่ต่างอยู่แล้วก็เป็นไทยอยู่แล้ว other nationality ก็ไม่มีก็ขีดไป คือถ้าเกิดใครมีก็ใส่นะ แล้วก็ข้อ 8 ก็คือ sex ก็คือเพศ male ทางซ้ายก็ผู้ชาย female ทางขวาผู้หญิง แล้วก็ข้อ 9 marital status single ก็คือโสด marriage ก็คือสมรสอยู่ แล้วก็ที่เรามักจะใช้กันนี้บรรทัดที่ 2 อันแรกเลย divorce ก็คือหย่าร้าง แล้วก็ widow อันถัดมาทางขวาก็คือเป็นม่าย ส่วนใหญ่จะประมาณนี้นะ ต่อที่ข้อ 10 ข้อ 10 นี่สำหรับเด็กเท่านั้นนะ อายุต่ำกว่า 18 นะ ข้อ 10 ก็คือต้องกรณีผู้เยาว์อ่ะอายุต่ำกว่า 18 ถึงจะใส่นะ ส่วนใหญ่เราไม่ได้สนใจข้อนี้นะ ถ้าเกิดว่าอายุเกิน 18 ขึ้นไปอ่ะ ถ้าอายุต่ำกว่า 18 ก็คือว่าจะต้องใส่ข้อมูลของผู้ปกครองคือทั้งพ่อทั้งแม่เลยก็คือชื่อนามสกุลที่อยู่ ถ้าเกิดว่าอยู่กันคนละที่กับเด็กก็จะต้องใส่ แล้วก็ต้องมีเบอร์โทรอีเมล แล้วก็สัญชาติของพ่อแม่คือเอาทั้งคู่เลย ใส่ข้อมูลของทั้งพ่อทั้งแม่คือชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรอีเมล แล้วก็สัญชาติของทั้งพ่อทั้งแม่ของเด็กเลย คือไม่ได้สนใจว่าจะอยู่ที่เดียวกันหรือแยกกันหรืออะไรก็คือ ถ้ามีพ่อมีแม่ก็ต้องใส่ทั้งคู่ แล้วก็ข้อ 11 ก็คือหมายเลขบัตรประชาชน National Identity Number หมายเลขบัตรประชาชน แล้วข้อ 12 ก็คือ ประเภทของพาสปอร์ตของเราอะ type of travel document ก็คือเป็น ordinary passport อันแรกสุดเลย แล้วก็ข้อ 13 number of travel document ก็คือหมายเลขพาสปอร์ตของเรา แล้วข้อ 14 คือกับข้อ 15 นะมาคู่กันเลย date of issue ก็คือวันที่ออกพาสปอร์ตกรอกตามในพาสปอร์ตเลยนะ ข้อ 15 ก็คือวันหมดอายุของพาสปอร์ต valid until ข้อ 16 issue by วงเล็บ country คือเขาให้ใส่เป็นประเทศนะ คือปกติเราจะใส่อันนี้คือตามพาสปอร์ตเหมือนกันเป็นอันนี้ใส่เป็นไทยแลนด์ไปแล้วกัน เพราะว่าเขาบอกว่าให้ใส่เป็นชื่อประเทศนี่ แล้วก็ข้อ 17 อันนี้ไม่เกี่ยว คือส่วนใหญ่เราไม่ต้องกรอกก็ได้อะ เอาง่ายๆจบ ไม่งั้นเดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวจะงง แต่ถ้าเกิดใครที่แต่งงานแล้ว หรือว่ามีลูกหรือมีสามี มีครอบครัวส่วนใหญ่จะเป็นลูกกับสามีนะ ที่เป็นประชาชนของ EU แล้วเนี่ย EU EEA แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ก็จะลองกรอกดูก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เราไม่ได้กรอกนะ ต่อให้มีครอบครัวเป็นสมาชิก EU เราไม่ได้กรอกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็ข้อ 17 กับข้อ 18 เลย ถ้ากรอกก็ไม่มีอะไรอ่ะ ชื่อนามสกุลวันเกิดสัญชาติ แล้วก็หมายเลขพาสปอร์ตหรือบัตรประชาชนของเขา ไม่ใช่ของเรานะ แล้วก็ข้อ 18 ก็คือ relationship ก็คือความสัมพันธ์ว่ามันเป็นอะไรกัน ก็คือคู่สมรสเด็กปู่ย่าหรือว่าเป็นญาติทางฝ่ายไหนอะไรอย่างเงี้ย คือกรอกหรือไม่กรอกก็ได้แหละประมาณนี้ ข้อ 19 ก็คือที่อยู่แล้วก็อีเมลของเรา แล้วก็ทางขวาก็คือหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ ข้อ 20 อันนี้ก็ตอบ no ไปก็คือเคยเป็นประชากรของประเทศอื่น นอกจากประเทศที่เกิดไหม ถ้าไม่ก็คือตอบอันแรก no ไป ถ้าใช่ก็จะต้องกรอกหมายเลขประจำตัว แล้วก็ข้อ 21 อาชีพก็กรอกไป ซึ่งตรงนี้เขาเว้นที่ว่างไว้ค่อนข้างเยอะก็สามารถบรรยายได้นะ สั้นๆน่ะอาชีพของเราทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ข้อ 22 ก็คือชื่อบริษัทที่อยู่นายจ้างเบอร์โทร แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นนักเรียนเราก็ต้องเป็นชื่อที่อยู่เบอร์โทรของสถาบัน แล้วก็ข้อ 23 จุดประสงค์ในการท่องเที่ยว main purpose of the journey ก็ใช้อยู่แค่ 2 อันแหละ ส่วนใหญ่ อันแรกสุดคือ tourism ก็คือท่องเที่ยวใช่ไหมแล้วก็อันที่ 3 visiting family or friends ก็คือไปเยี่ยมเยียนครอบครัวหรือเพื่อน จะเยี่ยมแฟนก็อันนี้เหมือนกัน visiting family or friend ถือได้ทั้งแฟนทั้งครอบครัวแล้วก็เพื่อนเลยอันที่ 3 แล้วก็ 24 ก็คือ additional information on purpose of stay จุดประสงค์เพิ่มเติม จริงๆ อันนี้ไม่มีนะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยใส่เลย คือมันมีจุดประสงค์อื่นไหมอ่ะ ก็ไม่มีไง ส่วนใหญ่ก็มีอยู่แค่นี้เที่ยวก็คือเที่ยว เยี่ยมก็คือเยี่ยมใช่ไหม แล้วก็ข้อ 25 คืออันนี้ก็ขีดไปข้อ 24 ข้อ 25 ก็คือจุดหมายหลักของการเที่ยวครั้งนี้ member state of main destination ถ้าท่องเที่ยวอยู่ประเทศไหนนานที่สุดอ่ะ คือเราไปขอวีซ่าประเทศไหนอ่ะ ก็คืออันนั้นแหละ อย่างเช่นไปขอที่ฝรั่งเศส แต่ดันใส่ไอ้นี่เป็นเยอรมนีอะไรเงี้ย อ้าว มันก็ผิดอะสิ ก็ต้องไปขอที่ไหนก็ต้องใส่ที่นั่นแหละ ส่วนเยี่ยมเยียนก็ไม่ต้องพูดก็รู้อยู่แล้ว ไปเยี่ยมใครประเทศไหนก็ประเทศนั้นแหละ เหมือนกันการท่องเที่ยวคือขอที่ไหนก็ใส่อันนั้น แล้วก็ member state of first entry อันนี้ก็จะต่างกัน ถ้าเกิดเราท่องเที่ยวเนี่ย เราไปลงเครื่องที่ประเทศไหนก่อน อย่างเช่นเราอยู่ฝรั่งเศสนานที่สุด แต่เราลงเครื่องที่เยอรมนี เราก็ต้องใส่เป็นเยอรมนี คือประเทศแรกที่เราเข้าอ่ะ ถ้าเยี่ยมเยียนก็อันเดียวกับที่เราจะไปเยี่ยมอยู่แล้ว แล้วก็ข้อ 27 number of entries อันนี้ให้ติ๊ก multiple entries ไปเลยนะ อันที่ 3 ข้อ 28 fingerprint มันยาวเอาเป็นว่าเคยเข้าเขต Schengen คือเคยไปมาก่อนไหม เอาง่ายๆ ถ้าไม่เคยไปก็เนี่ยแหละ บรรทัดแรกทางขวาเนี่ยมันมี no กับ yes ใช่ไหมก็ติ๊ก no ไป ถ้าไม่เคยไปเลยเนี่ยนะ แต่ถ้าเกิดเคยไปมาแล้วกี่ครั้งก็ตามเนี่ย เอาของครั้งก่อนหน้านี้ก็คือตอบ yes เสร็จแล้วก็ต้องใส่วันที่ที่เก็บลายนิ้วมือ ถ้ารู้เขาบอกว่า if known ก็คือถ้ารู้ใช่ไหมถ้าเกิดจำไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่เกิดพอจะจำได้เอาประมาณประมาณอะไรเงี้ยหรือว่าดูในสติกเกอร์วีซ่าเขาจะมีเขียนไว้คร่าวๆ แล้วก็ visa sticker number อันนี้ดูทางขวาบน คือจริงๆ ตรงนี้เขาไม่ได้บังคับไงเขาใช้คำว่า if known ใช่ไหมก็คือถ้ารู้อ่ะก็คือทางขวาบนมันจะเป็นตัวอักษรกับตัวเลข แล้วก็ข้อ 29 entry permit for the final country of destination อันนี้ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้กรอก ก็คือหมายความว่าเรานอกจากไปไอประเทศใน Schengen คือในยุโรปยกเว้นอังกฤษแล้วเนี่ยเรายังไปที่อื่นอีกด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปก่อนหรือไปทีหลังอะไรอย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่าเราไปอียิปต์ด้วย แล้วก็ไปเขต Schengen ด้วยอย่างเงี้ยเราก็จะต้องกรอกไอของอียิปต์ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่เราไม่ได้กรอกอยู่แล้วไงแล้วก็มันก็ไม่ค่อยจำเป็นต้องกรอกด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดกรอกไปเนี่ยเขาจะไปขอเรียกดูไอ้วีซ่าของอันนั้นก่อน คือต้องไปขอวีซ่าของอันนั้นอะของอันอื่นนอกจาก Schengen มาก่อนด้วยอะไรเงี้ยฉะนั้นเราส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้กรอก แล้วก็ข้อ 30 อันนี้ก็คือบุคคลที่เชิญ ถ้าเกิดว่าเป็นท่องเที่ยวเนี่ยข้อ 30 นะ ก็ต้องเป็นชื่อโรงแรมแห่งแรกที่เราเข้าพัก วันแรกที่เราเหยียบประเทศเนี่ยแล้วเราไปเข้าพักโรงแรมไหนอ่ะคือเอาตามใบจองโรงแรมของเรานะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเยี่ยมเยียนเนี่ยก็ต้องเป็นชื่อผู้เชิญใช่ไหมชื่อนามสกุล แล้วก็ข้างล่างลงมาก็คือที่อยู่อีเมล ถ้าท่องเที่ยวก็เป็นโรงแรม แต่ถ้าเกิดเป็นเยี่ยมเยียนก็คือจะต้องเป็นของที่อยู่อีเมลของผู้เชิญ แล้วก็ข้างๆก็คือ telephone number เบอร์โทรศัพท์ของผู้เชิญ คือโรงแรมกรณีท่องเที่ยว กรณีเยี่ยมเยียนก็เป็นเบอร์โทรของผู้เชิญ ส่วนข้อ 31 นี้ไม่ได้ใช้ อันนี้จะเป็นของกรณีผู้เชิญเป็นองค์กร คือเป็นบริษัท ขอวีซ่าท่องเที่ยวกับเยี่ยมเยียนไม่ได้ใช้ ข้อ 32 ค่าใช้จ่ายในการเที่ยวเนี่ย ใครเป็นคนออก ส่วนนี้ต้องระวังให้ดีนิดนึง มันจะแยกระหว่างว่าเราออกเองหรือมีคนออกให้แค่นั้นแหละ ถ้าเราออกเงินเองดูทางซ้าย ถ้าเกิดมีคนออกให้คือทางขวา ถ้าออกเองเราต้องติ๊กว่า by the applicant himself herself อะไรอย่างเงี้ย mean of support ก็คือออกด้วยอะไร ส่วนใหญ่แล้วก็ติ๊กอันแรกเนี่ย cash อันแรกสุดเนี่ยนะ ถ้าจะเอาอีกก็ credit card ก็ได้ ส่วนใหญ่จะมีอยู่แค่ 2 อันนี้แหละ ส่วนถ้าเกิดว่ามีคนออกเงินให้ ก็ติ๊กไปใช่ไหมเสร็จแล้วก็ถ้าคนออกให้คือคนเดียวกับคนเชิญ อย่างสมมุติว่าแฟนเชิญ แล้วแฟนออกให้ด้วยก็ติ๊กอันนี้เลยอันแรกเลยนะ refer to in field 30 or 31 ก็คือหมายถึงว่าอ้างอิงข้อ 30 ที่เรากรอกไปเมื่อกี้เนี่ย ชื่อที่อยู่เบอร์โทรอีเมลของผู้เชิญเนี่ยก็คือคนเดียวกัน เราบอกว่าคือคนเดียวกันกับคนที่ออกเงินให้ แล้วก็ mean of support ก็เหมือนกันก็คือ cash แล้วก็อีกอันหนึ่งอันที่ 3 all expense cover during the stay ก็คือออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างครอบคลุมการเข้าพักของเรา โอเค จบไปแล้วนะ กรณีท่องเที่ยวกับเยี่ยมเยียน ทีนี้มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือคนเชิญไม่ใช่คนออกเงินให้ ซึ่งคงไม่ค่อยมีหรอกมั้ง ก็คือเชิญก็คือแค่เชิญ แต่คนออกให้คืออีกคนนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย ไอ้ตรงเนี้ยแทนที่เมื่อกี้เนี่ยถ้าคนเชิญคือคนเดียวกับคนออกเงินให้ก็จะต้องติ๊กอันนี้ใช่ไหม อันแรกสุดเนี่ย30 31นี่ใช่ไหมมีที่มันมีตัวเลข แต่เกิดคนเชิญแค่เชิญไม่ได้ออกให้ เป็นคนอื่นที่ออกให้ก็จะต้องนี่เลย Other please specify ต้องกรอกชื่อไปด้วย ก็แน่นอนว่าหลักฐานก็ต้องยื่นของคนนั้นไปด้วย อย่างเช่นนะออฟยกตัวอย่างนะ อย่างออฟกับจีเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันใช่ไหม ใบสมัครของออฟอะออฟเป็นคนออกเงินเองอยู่แล้วออฟก็ต้องเป็นฝั่งซ้าย แต่ทีเนี้ยออฟก็จะเป็นสปอนเซอร์คือคนออกค่าใช้จ่ายให้กับจีฉะนั้นส่วนของใบสมัครของจีเนี่ยก็จะต้องเป็นฝั่งขวา ก็ติ๊กไป by sponsor นี่ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ของจีเนี่ยจะต้องติ๊กข้อนี้ other แล้วก็กรอกชื่อออฟไป เพราะไม่ได้เชิญนี่ออฟไปด้วยกันนะใช่ไหม แล้วก็ข้างล่างสุดของหน้า เป็นส่วนที่ให้เราเซ็นลายเซ็นใช่ไหม place and date place ก็เป็น Bangkok แล้วก็ date ก็คือวันที่เราไปยื่นวีซ่า ส่วนทางขวา signature ก็เซ็นชื่อตามพาสปอร์ตเลย แต่กรณีของผู้เยาว์คืออายุต่ำกว่า 18 ก็จะต้องเป็นลายเซ็นของพ่อกับแม่นะ หรือผู้ปกครองอย่างเป็นทางการเท่านั้น คือทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะ เป็นคนเซ็นแทน แต่ถ้าเกิดว่าแม่มีสิทธิ์ปกครองแต่เพียงผู้เดียวก็แม่เซ็นคนเดียวได้ หมายถึงว่าต้องระบุเอาไว้ในมีหลักฐานแล้วอะโอเคครับ ก็จบสำหรับคลิปนี้